ในเดือนสิงหาคมนี้มีปรากฏการณ์สำคัญหลายอย่างบนฟากฟ้าทำให้พลังจักรวาลเปลี่ยนทิศทางอย่างชัดเจน เกิดเป็นพลังใหม่ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อจิตใจและพลังงานภายในของเราได้ โดยเฉพาะในวันที่ แปด เดือน แปด หรือว่าเดือนสิงหาคม วันนี้จะถูกมองว่าเป็นวันที่ประตูพลังงานเปิดเป็นช่วงที่พลังจักรวาลหลอมรวมกันอย่างเข้มข้น หลายคนรอจังหวะนี้ เพราะโอกาสแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆค่ะ สิ่งสำคัญคือเราจะต้องรู้เท่าทันพลังงาน และใช้จังหวะของดวงดาวเพื่อปรับสมดุลชีวิต และดึงดูดสิ่งดีๆให้เข้ามาหาเรา ดังนั้นในคลิปนี้ช่อง Dr.D Healing หรือพลังงานสากลบำบัดจะพาคุณไปสำรวจและเรียนรู้เพื่อเชื่อมต่อกับพลังจักรวาล แล้วนำเอาพลังนั้นมายกระดับชีวิตของคุณให้ดียิ่งขึ้น หนึ่งในปรากฏการณ์ที่โดดเด่นที่สุดของเดือนสิงหาคมนี้ก็คือ Lion's Gate Portal หรือที่เรียกว่าประตูสิงโตทะลุมิติ ซึ่งก็คือช่วงเวลาที่มีการเชื่อมต่อระหว่างมิติเกิดขึ้น แล้วก็สัญลักษณ์สิงโตเนี่ยคือเป็นตัวแทนของราศีสิงห์ตามความเชื่อทั้งทางโหราศาสตร์และดาราศาสตร์เชิงจิตวิญญาณ ซึ่งถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากๆ ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นทุกปี คือเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม จนถึง สิบสอง สิงหาคม และจะทรงพลังที่สุดคือในวันที่ แปด สิงหาคม เหตุใดจึงสำคัญ เพราะนี่คือช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์อยู่ในราศีสิงห์ ซึ่งเป็นราศีแห่งพลัง ความกล้าหาญ และความเป็นผู้นำ จะโคจรไปพร้อมกับดาวซิเรียส ดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดบนท้องฟ้า โดยที่มีโลกอยู่ตรงกลาง จึงทำให้ดาวสามดวงนี้เรียงกันเป็นระนาบเดียว สำหรับชาวอียิปต์โบราณ ดาวซิเรียส ได้รับการยกย่องว่าเป็นดวงอาทิตย์ทางจิตวิญญาณ คือเป็นพลังงานแห่งปัญญาศักดิ์สิทธิ์ที่จะนำมาซึ่งการตื่นรู้ และในความเชื่อจากหลายวัฒนธรรมโบราณ รวมถึงกลุ่มจิตวิญญาณยุคใหม่ ดาวดวงนี้ถูกมองว่าเป็นแหล่งกำเนิดของภูมิปัญญาที่ส่งมายังโลก หรือแม้แต่บ้านของสิ่งมีชีวิตที่มีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณสูงกว่ามนุษย์ รวมถึงเป็นประตูสู่มิติอื่นๆ ซึ่งเป็นที่มาของแนวคิดโลกคู่ขนาน หรือว่าโลกใบที่สองการจัดเรียงตัวในเส้นตรงนี้จึงทำให้เกิดช่องทางพิเศษที่เปิดให้คลื่นพลังงานศักดิ์สิทธิ์จากดาวซิเรียสไหลเข้ามาสู่โลกของเราอย่างเต็มที่ ดังนั้นประตูสิงโต จึงเปรียบเสมือนโอกาสครั้งสำคัญที่เปิดให้เราเข้าถึงพลังงานอันมหาศาลนี้ ความจริงแล้วปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและทางดาราศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นพระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์สีเลือด ฝนดาวตก สุริยุปราคา จันทรุปราคา การโคจรใกล้กันของดาวเคราะห์ หรือแม้แต่การเคลื่อนตัวของดวงดาว ล้วนส่งผลต่อพลังงานของโลก และกระทบถึงจิตใจของเราค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็คือจังหวะการเต้นของจักรวาล ที่สอดประสานกับจังหวะพลังงานในตัวเรา เมื่อดวงดาวขยับเคลื่อน หรือจัดเรียงในรูปแบบพิเศษ สนามพลังของโลกก็จะสั่นสะเทือน เปลี่ยนความถี่ และจากทั้งหมดนี้ก็จะไหลเข้าสู่พลังงานของมนุษย์ ในช่วงเวลาที่พลังงานสอดคล้องกันพอดี ม่านกั้นระหว่างมิติจะบางลง เกิดช่องทางเชื่อมต่อ ระหว่างโลกวัตถุที่เรามองเห็นกับมิติพลังงานหรือมิติข้อมูลที่ละเอียดกว่า และนี่คือช่วงเวลาที่ผู้คนสามารถรับรู้สร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ คำตอบที่ตามหาหรือแม้แต่สัญญาณจากสิ่งที่อยู่เหนือการมองเห็น ทำให้ปรากฏการณ์เหล่านี้ถูกมองว่าเป็นประตูแห่งการตื่นรู้ ดังนั้นไม่ว่าประตูสิงโตจะเปิด หรือว่าจะเกิดปรากฏการณ์อื่นๆในจักรวาลทุกครั้งที่พลังงานเหล่านี้ไหลผ่านโลก พลังงานของเราก็จะปรับตัวตามด้วยเสมอ แต่ว่าการเชื่อมต่อระหว่างมิตินี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่เพียงทางจิตวิญญาณเท่านั้น จริงๆแล้วยังสะท้อนลงมาในร่างกายและจิตใจของเราด้วย นี่คือเหตุผลว่าทำไมเวลาที่คลื่นพลังจากจักรวาลเนี่ยถาโถมเข้าสู่โลก หลายๆคนจึงรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงข้างใน บางครั้งก็เป็นเพียงความรู้สึกละเอียดอ่อน บางครั้งก็ชัดเจนมาก จนสะท้อนออกมาทางกายและอารมณ์ เหล่านี้เราเรียกว่าการเปลี่ยนสนามพลังงานครั้งใหญ่ หรือที่เรียกว่า energy shift เมื่อเกิดปรากฏการณ์พลังงานเปลี่ยน หลายคนจะเริ่มรู้สึกถึงเอฟเฟกต์หรือผลกระทบทางร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะในช่วงที่คลื่นพลังงานจากจักรวาลพุ่งเข้ามาแรงมากๆ บางคนอาจจะมีอาการชัดเจน เช่น มีอาการปวดหัวติดต่อกันหลายวัน หาสาเหตุไม่เจอ ไม่ได้ป่วยเพราะว่าเป็นไข้หรือว่าเป็นไมเกรน จู่ๆก็มีอาการขึ้นมา ทำยังไงก็ไม่หาย ทานยาแล้วก็ไม่ดีขึ้น เป็นแบบนี้ติดต่อกัน สามถึงสี่ วัน และบางคนก็มีอารมณ์แปรปรวนง่าย อารมณ์สวิงขึ้นลงแบบไม่มีเหตุผล อะไรนิดอะไรหน่อยก็รู้สึกน้อยใจไม่พอใจ และบางคนจู่ๆก็รู้สึกเศร้าข้างในลึกๆ ทั้งๆที่ปกติทุกอย่างไม่ได้เจอปัญหา ไม่ได้มีพลังงานลบจากใคร บางคนรู้สึกทางกายชัดเจนว่ามีความไม่คล่องตัวเหมือนปกติ มีอาการซึมๆ ความรู้สึกเหมือนพลังงานหนืดๆ ทวงๆ ทำอะไรไม่ค่อยแอคทีฟเต็มที่ แต่ใช่ว่าผลกระทบเนี่ยจะเป็นไปในเชิงลบนะคะ จริงๆแล้วหลายคนรับแล้วเกิดผลกระทบเชิงบวกอย่างเห็นได้ชัดเจน เช่น บางคนเนี่ยมีพัฒนาการทางจิตวิญญาณแบบก้าวกระโดด เห็นความจริงของชีวิตได้ลึกขึ้น มีมุมมองที่กว้าง ทัศนะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น บางคนร่างกายแข็งแรงกว่าเดิม บางคนเนี่ยพักผ่อนนิดเดียวอ่ะ แต่กลับมีชีวิตชีวาสดชื่น ไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยหรืออ่อนเพลีย และหลายๆคนก็พบว่าตัวเองนั้นมีความสงบจากภายใน สนใจด้านสมาธิและมีความคิดสร้างสรรค์อย่างชัดเจน บางคนเนี่ยอยากที่จะรู้และอยากที่จะทำความเข้าใจกับตัวเองมากขึ้นนะคะ สิ่งเหล่านี้เกิดเพราะว่าคลื่นพลังงานยังไม่สัมพันธ์กัน ดังนั้นกระบวนการแบบนี้นะคะ เวลาที่เราปรับตัวเนี่ยอาจจะมีทั้งบวกและลบ สำหรับบางคนที่มีประสาทสัมผัสในการรับรู้ค่อนข้างไวอ่อนไหว มีจิตที่ละเอียด ยิ่งสามารถสัมผัสรับคลื่นพลังงานรอบตัวได้ง่ายขึ้น เอฟเฟกต์เหล่านี้อาจจะไม่ได้มาจากพลังงานอย่างเดียวด้วย บางครั้งร่างกายของเราก็ตอบสนองต่อการสั่นสะเทือนของโลก เช่น แผ่นดินไหว เวลาที่เราอยู่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตร บางคนมีเซนส์รับรู้ถึงความรู้สึกจากข้างใน หรือว่าบางคนอาจจะมีความรู้สึกทางกาย และปรากฏการณ์ธรรมชาติใหญ่ๆ เช่น พายุภัยพิบัติสึนามิ การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างฉับพลัน หรือแม้แต่กระทั่งแรงสั่นสะเทือนจากจิตใจหมู่ของผู้คนในสังคม ที่มีการรวมตัวกัน มีการสั่นไหว มีอารมณ์ต่างๆที่เป็นผลกระทบในวงกว้าง คนที่มีเซนส์สูงๆ ร่างกายจะส่งสัญญาณเตือนล่วงหน้า อาจจะเป็นตากระตุก หรือว่าความหงุดหงิดแบบไร้สาเหตุ ใจเต้นเร็ว กล้ามเนื้อเกร็งโดยไม่รู้ตัว ทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากการที่ร่างกายและจิตใจจูนเข้ากับพลังงานใหม่ บางคนจูนแล้วสมดุลมากกว่าเดิม แต่บางคนยังจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวนะคะ แล้วเราควรจะทำอย่างไร หัวใจสำคัญก็คือการเชื่อมพลังของเราให้เป็นเนื้อเดียวกันกับจักรวาล ถ้ายังรู้สึกว่าไม่ผ่อนคลาย ปวดหัว หรือมีความรู้สึกแปลกๆในช่วงนี้ ตามที่เราได้บอกไปนะคะ ก็อาจจะลองทำสมาธิแบบจินตนาการยกระดับ ก็คือการที่เราส่งคลื่นพลังงานบวกออกจากตัวเอง แล้วส่งความปรารถนาดีให้ใครสักคน ให้กับครอบครัวก็ได้ สังคม ประเทศชาติ หรือว่าบนโลกของเรา พลังจักรวาลเนี่ยเขาจะชอบพลังงานที่บริสุทธิ์และความปรารถนาดี เมื่อเราส่งออกไป คลื่นพลังภายในของเราจะถูกยกขึ้น แล้วพลังจักรวาลจะสะท้อนกลับพลังบวกเข้ามาหาเราในทันที วิธีการนะคะก็ให้นั่งในท่าที่สบาย หลับตา จินตนาการว่าเรากำลังหายใจเพื่อรับพลังงานบริสุทธิ์เข้าสู่ร่างกาย ทุกครั้งเวลาหายใจออก ก็จินตนาการว่าเราได้ปลดปล่อยพลังงานที่ไม่ดีในตัวเอง เป็นพลังงานที่ขุ่นมัว หรือเป็นพลังงานความหนักหน่วงออกไป แล้วรวมกำลังส่งความปรารถนาดี และพลังบวกออกจากใจไปยังคนที่รัก ไปยังสังคมที่อยู่ หรือแม้แต่มอบให้กับทุกสรรพสิ่ง เมื่อคลื่นของเราสอดคล้องกันกับจักรวาล จะรับรู้ถึงความรู้สึกว่าผ่อนคลายขึ้น มีความชัดเจนในใจขึ้น แล้วมีความแข็งแรงจากภายในที่เป็นธรรมชาติ เมื่อเข้าใจแล้วว่าสัญญาณและการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นเพราะอะไร ขั้นตอนต่อไปก็คือการเปิดใจ เพื่อที่จะเชื่อมกับคลื่นพลัง ให้สอดประสานกันอย่างเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานใหม่นี้จะทำงานได้ดี ถ้าเกิดว่าภายในร่างกายและใจของเราเปิดรับและยกระดับอย่างเต็มที่ วิธีการที่เราจะแนะนำเป็นวิธีการที่ง่ายไม่ต้องเปลืองอะไรเลย สามารถทำได้ทันที และเป็นวิธีที่ทรงพลังด้วย นั่นก็คือการเสริมธาตุและปรับสมดุล เพื่อให้ร่างกายและจิตใจรับพลังงานใหม่อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นวิธีการของเราที่แนะนำนะคะ ก็คือการเสริมธาตุด้วยธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ลม และไฟ ซึ่งทั้งสี่ธาตุนี้ถือว่าเป็นรากฐานของชีวิต และเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเรากับจักรวาลค่ะ มาดูธาตุดินกันก่อนนะคะ ธาตุดินเนี่ยถือว่าเป็นธาตุที่มีความมั่นคง แข็งแรง และมีความมั่นใจในชีวิต วิธีเสริมธาตุดินคือให้นั่งในท่าที่สบาย ใต้ต้นไม้ หรือบริเวณที่สามารถสัมผัสกับพื้นดินได้ โดยให้มือขวาวางบนหน้าอกด้านซ้าย ตรงบริเวณหัวใจ ส่วนมือซ้ายให้สัมผัสกับพื้นดิน หรือว่าจะใช้มือซ้ายนั้นสัมผัสกับต้นไม้ก็ได้ คืออารมณ์เหมือนกับว่าเราเปิดการเชื่อมโยงระหว่างเรากับธรรมชาติ ขณะทำให้หลับตา อยู่ในความสงบ หายใจลึกๆ เข้าออกให้ผ่อนคลาย ตั้งใจรับพลังความมั่นคง แข็งแรง และความเป็นหนึ่งเดียวนี้ และสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้สะดวก รับพลังแบบนี้นะคะ เราก็มีวิธีปรับเพื่อที่จะให้ท่านได้เชื่อมกับพลังธาตุดินได้ค่ะ ซึ่งท่านสามารถทำได้ง่ายๆภายในบ้าน ก็คือให้มือเราสัมผัสกับดินที่อยู่กับกระถางต้นไม้ก็ได้ แล้วทำตามวิธีที่เราบอกค่ะ มาดูธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำเนี่ยคือความไหลเวียน ความชุ่มชื่น และความผ่อนคลาย วิธีที่จะเสริมธาตุน้ำคือ อย่าลืมว่าในช่วงที่เวลาพลังงานเปลี่ยนเนี่ย บางครั้งร่างกายเรามักจะอ่อนล้า เหนื่อยง่าย ดังนั้นจึงควรดื่มน้ำสะอาดบริสุทธิ์ให้มากๆ เพื่อเป็นการฟื้นฟูพลังงานน้ำในร่างกาย แล้วให้พลังงานหมุนเวียนได้ดี นอกจากนี้ยังอาจจะเสริมด้วยวิธีการใช้วารีบำบัด การที่เราผ่อนคลายอยู่กับสายน้ำจะเป็นการที่ดึงเอาพลังงานต้นธาตุน้ำนะคะ ช่วยในการปรับสมดุลในร่างกายของเราค่ะ ส่วนสำหรับธาตุลมก็คือการหายใจ การเคลื่อนไหว และการสื่อสาร ดังนั้นวิธีเสริมธาตุลมก็คือให้ฝึกหายใจเข้าออกอย่างมีคุณภาพ อาจจะทำทุกวันนะคะ เพียงวันละไม่กี่นาทีก็ได้ โดยเฉพาะช่วงตอนเช้าหลังตื่นนอน หรือว่าก่อนออกไปทำงานและก่อนนอน วิธีทำแบบง่ายๆนะคะ ให้หายใจเข้าลึกๆ เริ่มจากท้องของเรา แล้วกั้นเอาไว้นับ หนึ่งถึงสี่ จากนั้นผ่อนลมหายใจออกช้าๆ นับ หนึ่งถึงเจ็ด ทำแบบนี้ สามถึงสี่ รอบต่อครั้ง เพื่อให้ลมภายในได้มีการหมุนเวียนอย่างเป็นระบบ ส่วนธาตุไฟนั้นเป็นเรื่องของพลังแห่งแรงบันดาลใจ ความอบอุ่นและการเริ่มต้นใหม่ วิธีเสริมธาตุไฟก็คือร่างกายเราจะต้องมีการเคลื่อนไหว เพราะจะเป็นการกระตุ้นพลังงานภายใน เช่นการเดินรับแดดอ่อนๆยามเช้า การวิ่งเหยาะๆ หรือว่าออกกำลังกายเบาๆ เพื่อเป็นการเผาผลาญพลังงานส่วนเกิน แล้วก็เป็นการขับเคลื่อนพลังงานในตัวให้กลับมาสดใส เป็นการฟื้นฟูตัวเองนะคะ การที่เรารับแสงแดดอ่อนๆในตอนเช้า ยังเป็นการช่วยเติมพลังไฟให้กับหัวใจ และเป็นการสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆได้ดีมาก เมื่อทั้งสี่ธาตุนี้รวมตัวกันแล้วเกิดภาวะที่สมดุล จะรู้สึกเลยว่าร่างกายนั้นสดชื่น มีพลัง จิตใจนิ่งขึ้น มีอารมณ์ที่มั่นคงมากขึ้น เมื่อเราปรับสมดุลจากภายในแล้ว ต่อไปสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการเสริมพลังจากภายนอก เพราะพลังงานรอบตัวเรานั้นมีผลโดยตรงต่อพลังงานในตัวเรา เราก็อาจจะเริ่มจากการปรับเปลี่ยนเรื่องของสิ่งแวดล้อม กิจกรรม และพฤติกรรมรอบตัว เพื่อที่จะส่งสัญญาณบอกว่าฉันพร้อมแล้วสำหรับการรับพลังงานใหม่ อย่างเช่นการที่เราเอาของที่ไม่จำเป็นออกจากโต๊ะทำงานหรือว่าในบ้านของที่คิดว่าไม่มีประโยชน์แล้วจริงๆ อาจจะเสริมอะไรลงไปเพื่อทำให้ดูดีมีบรรยากาศมากขึ้น เช่นวางแจกันที่ใส่ดอกไม้สีสันสวยๆบนโต๊ะทำงาน หรือว่าการเลือกใช้น้ำมันหอมระเหยในห้องนอนในบริเวณมุมต่างๆของบ้าน เป็นการเปิดประสาทสัมผัสและสร้างความผ่อนคลายค่ะ เราก็อาจจะเดินทางไปสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน เป็นสถานที่แปลกใหม่ ทั้งหมดนี้นะคะเราทำไปเพื่อที่จะยกระดับจากข้างใน แล้วส่งสัญญาณออกไปว่าเราพร้อมมาก พร้อมแล้วจริงๆ ที่จะรับพลังงานใหม่เข้ามาในชีวิต ในช่วงเวลาแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีโอกาสเกิดขึ้นได้บ่อยๆ การที่ดาวเรียงตัวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝนดาวตกพระจันทร์สีเลือด หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแบบนี้ ในเดือนเดียวเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะพิเศษ แล้วเราควรที่จะรับพลังงานอย่างเต็มที่ ดังนั้นถ้าหากว่ามีเวลานอกจากที่ทำเสริมธาตุสี่ธาตุแล้ว การปรับเปลี่ยนภายนอกแล้ว ลองใช้จังหวะนี้ตั้งเจตจำนงให้ชัด ให้คลื่นนั้นตรงขึ้นไปอีก ก็อาจจะเลือกเวลาที่เราสงบ แล้วนั่งอยู่ในท่าที่ผ่อนคลาย หลับตา สูดลมหายใจลึกๆ ให้รู้สึกถึงพลังที่แผ่ลงมาจากฟากฟ้า แล้วตั้งจิตเจตจำนงจากหัวใจว่าเราต้องการอะไรในชีวิตที่กำลังจะต้องการให้เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า เขียนคำอธิษฐานนี้ลงในสมุด หลังจากนั้นอ่านทวนอีกครั้ง เหมือนกับพูดคำยืนยันที่ทำให้หัวใจเราสะเทือน เช่น ฉันกำลังต้อนรับสิ่งใหม่ที่ดีงามที่สุดให้เข้ามาในชีวิต จากนั้นเลือกวัตถุเล็กๆ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ในการเก็บพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นหินมูนสโตน หรือหินซันสโตน ซึ่งเป็นตัวแทนของพระจันทร์และพระอาทิตย์ อาจจะวางไว้ในที่ที่มองเห็นทุกวัน หรือว่าอาจจะเป็นกำไลหินก็ได้ ซึ่งเป็นเหมือนการจุดส่งสัญญาณระหว่างคุณกับคลื่นพลังจักรวาลทุกครั้งที่มองหรือแตะให้เอ่ยคำว่าขอบคุณอย่างตั้งใจ เพื่อเป็นการปิดผนึกพลังงานให้มั่นคง และให้หมุนเวียนอยู่กับคุณตลอดวัน ตลอดคืน ขอให้พลังงานใหม่นี้กลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่จะพัฒนาศักยภาพภายในของคุณ ให้ก้าวสู่ความเป็นพลังงานที่งดงามและทรงพลังยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก Dr.D Healing พลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D